ทุบบ้านหินอ่อน เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรเบื่อจัดทุบบ้านหินอ่อน ทั้งหลังไม้สัก ทั้งหลังแต่งบ้านใหม่ สีขาวหมดซื้อเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจากอเมริกาพอรู้มูลค่าที่ขายได้ถึงกับเครียดมดดำต้องปลอบ วันที่ 12 ธันวาคม 2566 ในรายการคุยแหลกแดกดึกมีช่วงหนึ่งที่พบว่าแต่ก่อนเจนี่เป็นคนที่บ้าแบรนด์เนมมาก ถ้าคอลเลกชันไหนออกเจนี่จะไปซื้อเลยซื้อเองด้วยไม่ใช่ว่าแบรนด์ ให้เป็นคนมีทุกอย่างแต่ตอนนี้เจนี่มาบ้าบ้าน เพราะกำลังทำบ้านถ้าเบื่อก็ทุบ และที่ทุบคือหินอ่อน ทั้งหลังไม้สักทั้งหลังที่สำคัญสิ่งที่ทุบนั้น เอาไปทิ้งหมดเลยทั้งที่มีบริษัทรับซื้อ ด้านมดดำได้บอกว่าตอนสมัยจิ๊กนวรัตน์สร้างบ้านเมื่อ 20 ปีก่อนวันหนึ่งป้าจิ๊กเกิดเบื่อบ้านก็เลยทุบทิ้ง และให้บริษัทที่รับเหมาไม้สักไปขายเมื่อได้เงินมาเท่ากับว่าจิ๊กได้เงินมาสร้างบ้านใหม่ฟรีหนึ่งหลัง เจอแบบนี้เข้าไปเจนี่ถึงกับตาโต หน้าซีดพลาดเข้าไปเต็มๆ เพราะทั้งไม้สักและหินอ่อน สามารถเอาไปทำใหม่ ขัดใหม่ และขายได้หมด และบ้านเจนี่หินอ่อนสีขาว ทั้งหลังราคายิ่งแพง ซึ่งเจนี่ได้ถามเขาแล้วว่าเอาไปทำอะไรได้ไหม แต่ทางนั้นกลับบอกว่าไม่ได้และผู้รับเหมาน่าจะเอาไปขายหมดแล้ว เจนี่ยอมรับเป็น OCD ไปไหน ต้องเช็คขนาดของเล่นลูกจะเป็นสีสียังไม่ไหวเห็นแล้วแม่ต้องเก็บ นอกจากนี้เจนี่ยังยอมรับว่าตัวเองเป็น OCD โรคย้ำคิดย้ำทำ เป็นโรคจิตหากใครจะมานั่งต้องเช็ดก่อนอย่างบ้านที่จะสร้างให้น้องโนล่าเพิ่งเสร็จและบ้านสีขาวหมด เลยเวลาน้องโนล่าจะขึ้นโซฟาต้องให้ลูกเช็ดเท้าเฟอร์นิเจอร์ก็สั่งมาจากอเมริกาเพราะถือเป็นการลงทุนเราอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ทุกวันตลอดชีวิตและยิ่งอยู่บ้านยิ่งเจอเจนี่ชอบอยู่บ้านและบ้านจะใช้ของดีได้อยู่กับของดีๆก็เหมือนได้เยียวยาจิตใจ นี่ยังรวมไปถึงของเล่นที่เป็นสีสีถ้าเอาเข้าบ้านน้องโนล่าก็เล่นได้ตรงนั้น พอเล่นเสร็จเจนี่จะรีบเก็บเข้าที่และที่เก็บของเล่นจะสวยมาก และพอตอนเย็นลูกก็จะกลับมาเล่นตอนเช้าเจนี่ก็จะเก็บและเช็ดแอลกอฮอล์แม้กระทั่งขึ้นเครื่องบินเจนี่ก็จะเช็ดทุกอย่างจนลูกจะนั่งลูกยังบอกว่าหม่ามี้ไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ เจนี่เล่า4 ปีไม่ออกจากบ้านไม่รู้โควิดจะมาทางไหนนี่ไงเหตุผลที่ไม่จ้างพี่เลี้ยง นอกจากนี้เป็นเวลากว่า 4 ปีแล้ว ที่เจนี่ไม่รับงานอยู่แต่กับบ้าน เพราะออกจากบ้านแล้ว จะแพนิค ช่วงโควิดแทบจะไม่ให้ใครเข้าบ้านเลย ไม่ให้ใครอุ้มลูกแม้กระทั่งยายกับย่าใครเข้าบ้านมาแทบจะให้ใส่ชุดเพราะกลัวเอาเชื้อมาติดลูกและนมต้องปั๊มไม่กินนมชงใดๆมิกกี้เท่านั้นที่ต้องล้างออกขวดนมและเจนี่ก็ไม่จ้างพี่เลี้ยงไม่เอาอะไรบ้านคือต้องซีล เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดจะมาทางไหนเราแทบจะนอนอยู่ข้างเครื่องกรองอากาศไม่เจอคน4 ปีมีแต่วิดีโอคอลสั่งของก็สั่งออนไลน์แล้วตากแดดหน้าบ้านครึ่งวันและเช็ดแอลกอฮอล์ ถามว่าทำไมไม่เอาน้องโนล่ามารับงานทั้งที่น้องน่ารักมาก เจนี่บอกว่า เราไม่รู้ว่าสังคมสมัยนี้จะใจดีกับเด็กขนาดไหนเขาอยู่ในโลกของเขาเขาแฮปปี้แต่หน้ากล้องเขาอาจจะไม่แฮปปี้เพราะเขาไม่ถนัดตนไม่อยากบังคับลูกอะไรที่ลูกแฮปปี้ตนผลักลูกไปทางนั้นเลย และจะสนับสนุนให้สุดแต่อะไรที่ลูกไม่แฮปปี้ตนไม่ฝืนลูกเลยเด็ดขาดเพราะเราไม่อยากให้เขาอยู่บนโลกใบนี้อย่างไม่มีความสุข